Saveวันเฉลิมขึ้นอันดับ1ทวิตเตอร์ไทยแลนด์กรณีของ Saveวันเฉลิมสะท้อนให้เห็นอะไรบ้าง เรื่องราวของการถูกอุ้มหายของนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีความเห็นต่าง วันเฉลิมสัตยศักดิ์สิทธิ์หรือต้า เด็กหนุ่มอายุ 37 ปีชาวอุบลราชธานี หรือในโลกออนไลน์เป็นที่รู้กันว่าเขาคือแอดมินเพจกูต้องได้100 ล้านจากทักษิณเขาคือคนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นเด็กหนุ่มอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันกับฝ่ายปกครองแต่สิ่งที่เขาถูกอุ้มหายเป็นสิ่งที่ยอมรับได้อย่างนั้นหรือปฏิกิริยาสังคมไทยต่อกรณี Saveวันเฉลิมสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างสะท้อนให้เห็นว่าชีวิตของวันเฉลิมสัตยศักดิ์สิทธิ์หรือต้า ช่างมีค่าแตกต่างกับจอร์จฟลอยด์ในสหรัฐอเมริกาเสียเหลือเกิน หรือสังคมไทยทำให้เห็นว่าห้ามมีความคิดเห็นแตกต่างกัน สิ่งต้องห้ามเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยอมรับได้อย่างนั้นหรือการเห็นต่างทางการเมืองเป็นสิ่งต้องห้ามหรือคนไทยมีชีวิตอยู่ได้ต้องอยู่แบบเชื่องๆแบบสัตว์เลี้ยงคนไทยต้องทนใช้ชีวิตและมีชีวิตแบบไม่มีเสรีภาพแบบนี้ อยู่เสมือนเช่าบัตรประชาชนใช้หายใจไปวันๆอย่างนั้นหรือ ในฐานะแอดมินเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ที่ทำหน้าที่เฉกเช่นเดียวกับวันเฉลิมหรือต้าขอไว้อาลัยในการจากไปของต้าในวันนี้ถึงแม้การอุ้มหายหรือบังคับให้สูญหายของวันเฉลิมสัตยศักดิ์สิทธิ์ยังไม่มีสิ่งบ่งชี้ชัดเจนว่าเขามีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้วแต่จากการสูญหายของผู้ลี้ภัยทางการเมืองในประเทศเพื่อนบ้านรวม 8 คนในรอบหลายปีที่ผ่านมานี้สะท้อนให้เห็นว่าโอกาสที่วันเฉลิมหรือต้าจะมีชีวิตอยู่แบบเป็นๆเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากแต่อย่างไรก็ตาม #Saveวันเฉลิมขึ้นอันดับหนึ่งของประเทศไทยในช่วงเวลาหนึ่งเมื่อวานนี้ นี่ก็สะท้อนให้เห็นว่ามีคนรุ่นใหม่อย่างน้อยในโลกทวิตเตอร์ให้คุณค่ากับชีวิตของวันเฉลิม เราจะไปดูเรื่องราวดังกล่าว จาก BBC ไทยซึ่งสรุปไว้ได้อย่างดี BBC ไทยรายงานว่า วันเฉลิมสัตยศักดิ์สิทธิ์ผู้ลี้ภัยทางการเมืองถูกอุ้มในพนมเปญ1 วันหลังโจมตีนายกทางเฟซบุ๊ก กลุ่มผู้ลี้ภัยทางการเมืองในต่างแดนมองว่าการลักพาตัวต้าวันเฉลิมสัตยศักดิ์สิทธิ์ผู้ลี้ภัยทางการเมือง หน้าคอนโดมิเนียมที่พักในกรุงพนมเปญกัมพูชาเมื่อช่วงเย็นวันที่ 4 มิถุนายนเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูของผู้มีอำนาจในประเทศไทย การลักพาตัวอุกอาจในครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณให้ผู้ลี้ภัยทางการเมืองที่ส่วนใหญ่ล้วนถูกกล่าวหา ว่ากระทำความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ไทยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ต้องระวังตัวมากขึ้นในต่างแดน นี่คือการเชือดไก่ให้ลิงดู พวกเราผู้ลี้ภัยต้องระวังตัวให้มากขึ้น ผู้ลี้ภัยในยุโรปคนหนึ่งกล่าวกับ BBC พวกเราได้แต่ภาวนาว่าต้าจะไม่ถูกฆ่าเป็นรายต่อไป ล่าสุดช่วงสายวันนี้ 5 มิถุนายน Human Rights Watch ออกแถลงการแสดงความกังวลต่อการลักพาตัววันเฉลิม พร้อมกับเรียกร้องให้ทางการกัมพูชาดำเนินการสืบสวนและตามตัววันเฉลิมโดยทันที #Save วันเฉลิมขึ้นอันดับหนึ่งทาง Twitter ตั้งแต่รัฐประหารปี 2557 เป็นต้นมา มีคนไทยลี้ภัยในต่างประเทศไม่ต่ำกว่า100 คน ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมามีนักเคลื่อนไหวอย่างน้อย 6 คนหายตัวปริศนา อีก 2 คนกลายเป็นศพ ถูกขวานท้องและยัดด้วยเสาปูน หลังข่าววันเฉลิมถูกลักพาตัวเผยแพร่ออกไปก่อนเที่ยงคืน #Save วันเฉลิมถูกรีทวีตอย่างรวดเร็ว และขึ้นไปอันดับหนึ่งที่ 243,000 ครั้งช่วงตอนตี 4และเพิ่มเป็น 300,000 ครั้งช่วง 8 โมงเช้าของวันที่ 5 มิถุนายน วันเฉลิมคือใคร วันเฉลิมแนะนำตัวเองบน Facebook วันเฉลิม ศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ว่าเขาต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองเพราะต้องการส่งเสริมประชาธิปไตย มาขณะนี้ได้เริ่มทำธุรกิจและออกสำรวจโลก เขาระบุทางเพจด้วยว่าเคยทำงานองค์กรพัฒนาเอกชนกับเยาวชนด้าน HIV มาก่อน หลังรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 วันเฉลิมมีชื่ออยู่ในกลุ่มบุคคลที่ถูกเรียกให้ไปรายงานตัว เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2557 ตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.แต่เขาไม่ไปจึงถูกออกหมายจับข้อหาฝ่าฝืนไม่มารายงานตัวตามคำสั่งคสช.เดือนมิถุนายน 2558 สำนักข่าวอิสรานำข้อมูลผู้ต้องหาคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพและประเทศที่คาดว่าใช้หลบหนีจากหน่วยงานความมั่นคงที่ออกติดตามความเคลื่อนไหวระบุว่า วันเฉลิมคือ1ใน 14 ผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่ในลาว เมื่อวันที่ 25 2561 พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวแถลงการที่กองบังคับการว่าจากการตรวจสอบ เพจ Facebook กูต้องได้100 ล้านจากทักษิณแน่ๆที่ลงทะเบียนใช้ชื่อวันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ว่านายวันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์อายุ 35 ปีจากการสืบสวนพบว่าหลบหนีอยู่ในกัมพูชาและศาลได้อนุมัติหมายจับเป็นผู้ต้องหาในความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ โดยประการคาดว่าจะทำความเสียหายกับความมั่นคงหรือประเทศ หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกตกใจกับประชาชน ตามพรบเกี่ยวกับการกระทำความผิดคอมพิวเตอร์ ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าวันเฉลิมพักอยู่ในลาวจริงไหม หรือย้ายจากลาวไปกัมพูชาเมื่อไหร่ แต่เพื่อนผู้ลี้ภัยบอกกับ BBC ว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ในกัมพูชาราว 6 ปี และเลือกขอไม่ลี้ภัยในประเทศประชาธิปไตยอื่น เช่นในยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาหรือญี่ปุ่น เพราะเขาเลือกทำธุรกิจด้านการเกษตรกรรมในกัมพูชา BBC ไทยตรวจสอบเพจวันเฉลิมพบว่าการโพสต์ส่วนใหญ่ของเขาเป็นข่าวเศรษฐกิจและข่าวการเมือง ที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลและทหารเป็นหลัก โดยโพสต์ล่าสุดเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2563 เขาโพสต์วิดีโอยาว 53 วินาทีทาง Facebook โจมตีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอย่างรุนแรง หลังนายกออกมาขอร้องประชาชนว่าอย่าด่าว่าประเทศ เกิดอะไรขึ้นกับเขา เว็บไซต์ประชาไทยรายงานเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนอ้างแหล่งข่าวว่าวันเฉลิมถูกอุ้มหายไปจากหน้าคอนโดที่พักในกรุงพนมเปญเมื่อเวลา 17:54 น.ขณะเดินลงมาซื้อลูกชิ้นปิ้งหน้าคอนโด แม้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพยายามเข้าไปช่วย แต่กลุ่มที่มาอุ้มมีอาวุธปืนด้วย แหล่งข่าวคนเดิมเล่าว่าขณะเกิดเหตุเขาโทรศัพท์คุยกับวันเฉลิม โดยเสียงสุดท้ายที่ได้ยินจากวันเฉลิมผ่านโทรศัพท์คือ โอ๊ยหายใจไม่ออก ก่อนสายจะถูกตัดไป แต่ในขณะนั้นเขาเข้าใจว่าเกิดอุบัติเหตุและวันเฉลิมบาดเจ็บ จึงพยายามโทรกลับไปอีกครั้งประมาณครึ่งชั่วโมง รวมถึงติดต่อเพื่อนวันเฉลิมให้ช่วยตรวจสอบที่คอนโด จึงทราบว่าวันเฉลิมหายไป เว็บไซต์ประชาไทยได้ภาพจากกล้องวงจรปิด เห็นรถ SUV สีดำติดฟิล์มทึบคันหนึ่งที่เชื่อว่าวันเฉลิมอยู่ในนั้นขับออกจากคอนโดไป ผู้ลี้ภัยในต่างแดนบอกกับ BBC ที่ว่าหลังข่าวนี้เผยแพร่ออกไป พวกเขาพยายามติดต่อกับวันเฉลิม ผ่านแอปพลิเคชันสนทนาแต่ไม่สามารถติดต่อได้ พนมเปญไม่ใช่ที่ซ่อนที่ปลอดภัยแล้ว ผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่คนไทยย้ายไปประเทศอื่นหมดแล้ว ผู้ลี้ภัยทางการเมืองคนหนึ่งที่เคยพักอยู่ในกัมพูชากล่าว ประเทศส่วนใหญ่ในอาเซียนตอนนี้ล้วนไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ลี้ภัยคนไทย เพราะผู้นำอำนาจนิยมต่างผูกมิตรและช่วยเหลือกันทั้งหมด ยังไม่มีตัวแทนทางการไทยและกัมพูชาออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ Human Rights Watch รัฐบาลกัมพูชาต้องชี้แจง Human Rights Watch ออกแถลงการแสดงความกังวลต่อการลักพาตัววันเฉลิม และเรียกร้องให้ทางการกัมพูชาออกมาชี้แจงเรื่องนี้ทันที แถลงการระบุว่ากรณีการลักพาตัวนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวไทยในกรุงพนมเปญเป็นเรื่องที่ทางการกัมพูชาต้องออกมาชี้แจงโดยทันที แบรนด์อดัมผู้อำนวยการ Human Rights Watch ประจำภูมิภาคเอเชียกล่าวพร้อมกับเรียกร้องให้มีการสืบสวนตามหาตัววันเฉลิมอย่างเร่งด่วนเพื่อให้แน่ใจว่าเขาปลอดภัย รัฐบาลกัมพูชามีหน้าที่ค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับวันเฉลิมซึ่งถูกใช้อาวุธปืนจี้และลักพาตัวในกรุงพนมเปญนายอดัมยังเรียกร้องให้นานาชาติและองค์กรต่างๆกดดันให้รัฐบาลกัมพูชาดำเนินการหรือใช้มาตรการที่จำเป็น เพื่อตามหาตัววันเฉลิมให้พบไม่เช่นนั้นอาจมองว่าสมรู้ร่วมคิดกับการลักพาตัวไปในครั้งนี้เว็บไซต์ของประกายไฟ ได้มีคอลัมน์พิเศษ โพสต์เรื่องราวของการลักพาตัววันเฉลิมในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนเป็นคอลัมน์ชื่อว่าหลับตาให้สนิทเถิดลูกรักขอวิญญาณต้าสู่สุคติสัมปรายภพ วันเฉลิมสัตยศักดิ์สิทธิ์หรือต้าวัย 37 ปีเป็นชาวอุบลราชธานีเคยมาหาผมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อปี 56 เขาเรียกผมว่าพ่อโชว์ธนบัตรเลียนแบบมีรูปปรีดีพนมยงค์กับข้อความเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ผมจำไม่ได้ว่าธนบัตรเลียนแบบนี้นำไปใช้อะไรแต่เห็นว่าเขาเป็นนักกิจกรรมทำงานเคลื่อนไหว เป็นผู้นำเยาวชนในระดับเอเชียวงเล็บดูประกาศนียบัตรมีความกระตือรือร้นในการต่อต้านรัฐประหารตั้งแต่ 19 กันยายน 2549 ทราบว่าหลังรัฐประหารเขามาอาศัยอยู่บ้านผมในช่วงที่ผมถูกจองจำก่อนลี้ภัยไปประเทศอื่น เขาถูกกล่าวหา ในคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตรา 112 ที่คณะรัฐประหารยัดเยียดให้กับประชาชนที่ต่อต้านการรัฐประหารมีจำนวนนับพันคนที่ถูกคุมขังส่วนวันเฉลิมสัตยศักดิ์สิทธิ์ลี้ภัยไปอยู่เขมร ผมไม่ได้ทราบข่าวเขาอีกเลยจนกระทั่งติดตามอ่านเฟซบุ๊กของเขาชื่อวันเฉลิมศักดิ์สิทธิ์ ได้โพสต์เรื่องราวที่มีพฤติกรรมต่อไปในทางทุจริตเป็นข่าววงในหลายเรื่องในสำนักงานตำรวจแห่งชาติในกระทรวงกลาโหมและล่าสุดพฤษภาคม 2563 เขานำเอกสารกองทัพบกซึ่งเป็นบัญชีเบิกค่าใช้จ่ายยาฆ่าเชื้อโรคบนถนนด้วยการเบิกจ่ายที่มีราคาผิดปกติออกมาเผยแพร่ในหน้าเฟซบุ๊กของเขาในระยะหลังเขาไลฟ์สดด้วยภาษาอีสานตอบโต้ประยุทธ์ด้วยถ้อยคำดุเดือดหลายประเด็นด้วยกัน ปี 2562 ผู้ลี้ภัยในลาว 8 คนถูกอุ้มฆ่าพบศพถ่วงน้ำโขงอย่างทารุณที่จังหวัดนครพนมประเทศไทย อีกศพหนึ่งคาดว่าเป็นสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ศพนี้หายไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีการสืบสวนจากทางการตำรวจในประเทศไทยแต่อย่างใดในขณะที่การไล่ล่าสังหารไปถึงผู้ลี้ภัยในเขมรเกือบทั้งหมดต้องโยกย้ายหลบหนีไปยังประเทศอื่นเหลือไว้แต่เพียงตัวเขาต้าที่คิดไม่ถึงว่าจะถูกอุ้มฆ่าในที่สุด ก่อนหน้านี้ไม่นานตำรวจไทยไปบ้านเขาที่จังหวัดอุบลราชธานี ถัดมาเพียงสัปดาห์เดียว วันที่ 4 มิถุนายน 2563 เวลาราว 17 นาฬิกาเขาถูกอุ้มจับใส่รถยนต์โตโยต้าไฮแลนเดอร์สีน้ำเงินเข้มมีคนร้ายอยู่ 4-5 คนที่หน้าคอนโดมีคนพยายามเข้าไปช่วยแต่ถูกคนร้ายชักปืนขึ้นขู่ริมถนน National Road 6 ในเขตอำเภอชอยจุงวา กรุงพนมเปญเพื่อนคนหนึ่งโทรศัพท์ขณะที่เขาโดนอุ้มได้ยินเสียงตึงตังจากการดิ้นรนที่คาดว่าเขาอยู่ในรถแล้วถูกถุงคลุมหัวด้วยถุงดำทำให้ร้องว่าหายใจไม่ออก คาดว่าคนร้ายเป็นคนไทยร่วมมือกับเขมรท้องถิ่น ที่นำรถยนต์มาจอดเฝ้าดูจนกระทั่งต้าเดินลงมาจากคอนโด มาซื้อลูกชิ้นปิ้งหน้าร้านมินิมาร์ทโดยยืนคุยโทรศัพท์กับเพื่อนคนหนึ่งใช้เวลาชาร์จถึงตัวเขาไม่ถึง10 นาที ดูสภาพการอุ้มเช่นนี้ต้าคงถึงแก่ชีวิตไปแล้ว หลับตาลงให้สนิทเถิดลูกรักลูกของประชาชนคนไทย ผู้ซึ่งต่อสู้เพื่อเสรีภาพประชาธิปไตย จนถึงลมหายใจสุดท้าย ขอวิญญาณต้าไปสู่สุคติสัมปรายภพ ลงชื่อสมยศพฤกษาเกษมสุขรายงานเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2563 ต้องอีกกี่ชีวิตที่จะต้องสูญเสียเพื่อแลกกับคำว่าเสรีภาพ มนุษย์เป็นสิ่งที่แตกต่างกับสัตว์ตรงที่มีความรู้สึกนึกคิดและชีวิตต้องการเสรีภาพในการพูดในการคิดในการเขียน สิ่งเหล่านี้ทำให้ เป็นความผิดถึงขั้นต้องเอาชีวิตกันเลยอย่างนั้นหรือวันนี้ทำให้รู้ว่าคำว่าเสรีภาพที่หลายคนบอกว่ามันมีคุณค่าทำให้หลายคนที่สามารถใช้ชีวิตแตกต่างกับเมื่อ100 ปีที่แล้วเมื่อ50 ปีที่แล้วคุณค่าของคำว่าเสรีภาพแลกมาด้วยชีวิตของคนที่กล้าเอาชีวิตตัวเองเข้าไปแลกเพราะเขาเห็นว่ามันมีคุณค่าเพียงพอ วันนี้วันเฉลิม ศักยะศักดิ์สิทธิ์หรือต้า คงจากพวกเราไปแล้ว ขอสดุดีความกล้าหาญ ที่ ใช้ชีวิตตัวเองเข้าแลกจนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Saveวันเฉลิมขึ้นอันดับ1 #Twitter ในประเทศไทย กรณีของ Saveวันเฉลิมสะท้อนให้เห็นอะไรบ้าง ประเด็นแรกชีวิตของต้ากับจอร์จฟลอยด์ ในสองมุมโลกทำไมถึงสังคมไทยและสังคมอเมริกันถึงให้คุณค่าแตกต่างกันเหลือเกิน แต่ก็น่ายินดีว่าอย่างน้อยในโลกคนรุ่นใหม่ในโลก Twitter ยังเห็นคุณค่าทำให้ #Saveวันเฉลิม ขึ้นอันดับหนึ่งของโลก Twitter Thailand อย่าทำให้เรื่องของความเห็นต่างทางการเมืองเป็นเรื่องต้องห้ามและยอมรับว่าเป็นเรื่องปกติเพราะคนไทยคงต้องไม่ยอมที่จะอดทนและใช้ชีวิตแบบไม่มีเสรีภาพแบบนี้เพราะอย่างน้อยทางเลือกในการใช้ชีวิตไทยที่แปลว่าอิสระย่อมแตกต่างกับสัตว์เลี้ยงที่ต้องใช้ชีวิตอยู่แบบเชื่องๆหายใจไปวันๆต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลกสำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้นานๆเชิญสนับสนุนโดยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับ